ไม่ทำขาให้แม่เร็วเร็วเร็วอ่ะเขาเขาทำไมเขาทำไมนี่ใครเอ่ย น้องเหลือเฟือครับผม เอ้ยเขาเล่นกันนะ บางทีก็ตีกันทีก็ขู่ใส่กัน ดีกันเป็นพักๆลืมตัวเล่นกันอยู่ รังเกียจกันเป็นบางช่วงเวลา เวลาแม่ไม่ใช่เวลา เวลาเออเวลา โอ้ มันจะเล่นกันอย่าดีดขาแม่ได้เจ็บนะเดี๋ยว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 ได้เจ็บหนักไอ้เหลือไอ้ไอ้ไอ้น้องลาบแม่เจ็บ เดี๋ยวเดี๋ยวเหลือบอกเหลือซ้อมเลย แม่แม่เดี๋ยวเหลือไปจัดการให้ไอ้ลาบมันเล่นเจ็บใช่ไหม อีเจลาบมันเล่นเจ็บใช่ไหมเดี๋ยวน้องจัดการให้เดี๋ยวน้องจัดการให้แม่ น้องโชคไปกินผัดปลากระป๋องแล้วอร่อยไหมลูก ข้าวคลุกผัดปลากระป๋องแซ่บเวอร์ครับ โอ้โอ้โอ้ เล่นเบาๆหน่อยสิลูก น้องเหลืออย่าจิกเล็บมากแม่เจ็บแม่เจ็บได้ยินเปล่า เข้าใจเปล่า เป็นน้องใหม่รู้จักเยอะมือมั่งพอพอมือมั่งไม่งั้นแม่ไม่ไหว แล้วใครจะทำ ทำให้หนูเล่นน่ะ ของเล่นราคาแพงแค่ไหนไม่ดีเท่าของเล่นแม่ทำให้นี่แหละ นะใช่ไหม ใช่ไหมครับ อ่ะใช่ครับผม โอ้ยเล่นกันเบาๆหน่อย โอ้ยเบาๆหน่อยโอ้ยเบาๆหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยเบาๆหน่อยอย่า เล่นกันอยู่ไม่ใช่เหรอจะมาขู่กันทำไมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย โอ้ยขาแม่เดี๋ยวเดี๋ยวอืมอีลาบเดี๋ยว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  ตัวเบ้อเริ่มเบ้อเริ่มมันเล่นเจ็บ เล่นมันเผาๆมือหน่อยดิแม่เจ็บเนี่ยเอาขาลงเลยไม่ให้เล่นแล้ว ไม่ให้เล่นแล้ว